อัปเดตไทม์ไลน์แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แจ้งชัดนายกเตรียมประชุมเดือนมีนาคมนี้กำหนดวันโอนเงิน มีประชาชนจำนวนมากค่ะที่รอรุ้นการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม หลังจากที่ทางรัฐบาลมีการแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มแรกผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ในกลุ่มผู้พิการค่ะ และเฟสสองที่ผ่านมาค่ะ คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินสดไปทั้งสองเฟสล่าสุดค่ะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงว่า ในส่วนของเฟสที่สามนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะไม่เจอโลกเลื่อนแล้วนะคะ ยืนยันชัดเจนมาแน่นอนช่วงไตรมาสสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ และในส่วนของเฟสที่สามค่ะ คุณผู้ชมจะไม่ได้รับเป็นเงินสดแล้วนะคะ ซึ่งจะได้รับเป็นเงิน ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ และจะแจกให้ผู้ที่อยู่ในช่วงอายุนะคะสิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และในขณะนี้อยู่ขั้นตอนที่สาม ซึ่งมีการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วประมาณนะคะ คุณผู้ชมอยู่ที่ สิบหก ล้านคนค่ะ ในส่วนของการใช้สิทธิ์จะใช้ผ่านระบบ Digital Wallet ค่ะ จะเป็นระบบของทางธนาคารนะคะ คุณผู้ชมที่มีการเข้ามาร่วมเชื่อมต่อค่ะ ซึ่งคาดว่าระยะเวลาในการทดลองระบบอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือน เพื่อให้ระบบรัดกุม โดยจะมีการกำหนดพื้นที่ใช้จ่ายในระดับอำเภอ ให้เกิดการหมุนเวียนในเศรษฐกิจในพื้นที่มากขึ้นค่ะ ในส่วนของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมยืนยันชัดเจนมาแน่นอนค่ะ คุณเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็มีการออกมาชี้แจง เพิ่มเติมสำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับเฟสที่สาม บุคคลทั่วไปนะคะ คุณผู้ชมที่จะได้รับเงินในระบบ Digital Wallet เท่านั้นค่ะ จะไม่มีการแบ่งเป็นเงินสดหรือสามารถถอนเป็นเงินสดออกมาได้นะคะ มีเพียงแต่ในส่วนของกลุ่มร้านค้าเท่านั้นค่ะ ที่จะสามารถถอนเงินสดออกมาได้ โดยทางคณะอนุกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ มีการผ่อนปลนให้กับร้านค้า และประชาชนสามารถใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากที่กำหนดให้ร้านค้าค่ะ สามารถถอนเป็นเงินสดออกมาได้นะคะ ตั้งแต่มีการใช้ในรอบที่สองค่ะในส่วนของกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้นะคะ อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาเงื่อนไข ว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงเวลาใดค่ะ ซึ่งประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะคะ คุณผู้ชมใช้อินเทอร์เน็ตไม่เกิน ห้าร้อย เมกต่อเดือนค่ะ สามารถลงทะเบียนได้นะคะ ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของทางรัฐบาล ซึ่งจะมีธนาคารออมสิน ธนาคารธอส ธนาคารธกส และก็ไปรษณีย์ค่ะ โดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือในเรื่องการลงทะเบียน แล้วก็จะมีความเป็นไปได้นะคะ ว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะคุณผู้ชม น่าจะได้รับเป็นเงินสด ส่วนจะได้รับเงินกันแบบไหนอย่างไรนั้นต้องรอการพิจารณา แล้วก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณเผ่าภูมิ รจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมสำหรับการดำเนินโครงการในส่วนของเฟสที่สามจะมีการหารือในการประชุมคณะอนุกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในที่ประชุมค่ะ ซึ่งจะมีขึ้นนะคะในช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ในกรณีที่มีกระแสข่าวนะคะ ว่าจะมีการแบ่งจ่ายเงินให้กับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีก่อนนั้น เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม จะไม่มีการพิจารณาแบ่งกลุ่มอายุใครได้ก่อนหรือว่าได้ทีหลังค่ะ ในการประชุมคณะอนุกรรมการที่ผ่านมาค่ะ ยังไม่ได้มีการพิจารณาถึงการแบ่งกลุ่มอายุผู้ที่จะได้รับเงินค่ะ ยังไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับรูปแบบในการดำเนินโครงการในส่วนของเฟสที่สาม รวมถึงช่วงระยะเวลาในการดำเนินโครงการค่ะ การเริ่มดำเนินโครงการในส่วนของเฟสที่สามนะคะ จะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ที่ผ่านเกณฑ์ ผ่านการคัดกรองตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ในขณะนี้ค่ะ มีแต่เพียงตัวเลขนะคะสำหรับผู้ลงทะเบียนเท่านั้นค่ะ ประมาณนะคะ สิบหก ล้านคนค่ะ ซึ่งความชัดเจนต่างๆในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม ต้องรอการประชุมของทางคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ
นะครับใช้เวลาอีกประมาณไม่เกินหนึ่งเดือนจะมีความชัดเจนนะครับว่าตรงนี้จะมีขั้นตอนยังไงในสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนยืนยันแน่นอนว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับ
ซึ่งจะอยู่ในเฟสสามพร้อมกันใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับอาจจะแยกกัน
แล้วสำหรับกลุ่มเฟสที่สามคือคืออายุไม่ถึงหกสิบเนาะแต่ว่าโหลดแอปมาแล้ว แต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ
ลงโหลดแอปมาแล้วลงทะเบียนไม่สำเร็จก็ถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครับต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนสำเร็จก็ตามเงื่อนไขเลยครับหนึ่งลงทะเบียนสำเร็จสองอ่าเรื่องรายได้สองเรื่องเงินฝากแล้วก็เรื่องอายุ แล้วก็ไม่เป็นผู้ต้องขังอะไรต่างๆนะครับตามเงื่อนไขเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
สำหรับคนที่ไม่ได้รับการสิทธิ์ไม่ผ่านสามารถอุทธรณ์ยังไงได้ครับ
สามารถติดต่อเข้าไปที่หนึ่ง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 ได้นะครับเป็น call center สามารถฝากเรื่องตรงนั้นได้แต่ทีนี้เรียนอย่างนี้ครับกระบวนการเช็คของเราเนี่ยก็เช็คผ่านหน่วยงานภาครัฐอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินฝากก็เช็คไปกับตัวแบงก์ต่างๆนะครับเรื่องของอายุก็เช็คไปกับกรมการปกครองนะครับเรื่องของรายได้ก็เช็คไปกับสรรพากรเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ เป็นไปตามกระบวนการนะครับ ก็แต่แต่แต่พี่น้องประชาชนสามารถ ถ้าสมมุติมั่นใจว่าเงินฝากฉันไม่ถึงรายได้ฉันไม่ถึงเนี่ยก็สามารถฝากเรื่องไว้กับที่หนึ่ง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 ได้ครับ
กลุ่มมีเงินฝากสำหรับเฟสสามก็ยึดแอปทางรัฐเป็นหลักใช่ไหมคะถึงว่าจะมีการพัฒนาแอป อะไรเพิ่มเติม
ใช้ใช้ทางรัฐเป็นหลักครับ